แมวเบอร์มีส แมวเบอร์มีสทองแดงหรือศุภลักษณ์ เป็นพันธุ์แมวบ้านซึ่งกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีการพัฒนาในสหรัฐอเมริกา แมวเบอร์มีสสมัยใหม่ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของแมวเพศเมียตัวหนึ่งชื่อวงแมว ซึ่งซื้อจากพม่าไปอเมริกาใน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วผสมพันธุ์กับแมววิเชียรมาศสยาม เดิมแมวเบอร์มีสทุกตัวมีสีน้ำตาลเข้ม แต่ปัจจุบันมีได้หลายสี การรับรองสีอย่างเป็นทางการยังแตกต่างกันไปแล้วแต่มาตรฐานทั้งสองสายพันธุ์ต่างเป็นที่ทราบกันดีว่ามีพื้นฐานอารมณ์ชอบเข้าสังคม ขี้เล่นเป็นเอกลักษณ์ และเปล่งเสียงอย่างต่อเนื่อง ประวัติความเป็นมาของแมวเบอร์มีส แมวเบอร์มีสสมัยใหม่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์โดย ดอกเตอร์โจน ดอกเตอร์โจเซฟ ทอมสัน ดอกเตอร์โจเซฟ ทอมสัน ท่านเป็นหมอประจำการทหารเรือในอเมริกา โดยส่วนตัวท่านชอบเลี้ยงสัตว์และรักแมวมาก จึงทำฟาร์มแมว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งนำเข้าแมววิเชียรมาศมาจากประเทศไทยในขณะนั้น ในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ท่านได้มาท่องเที่ยวที่ทวีปเอเชียกับทหารเรือ และได้ไปท่องเที่ยวที่ประเทศพม่า ท่านพบเห็นแมวจรจัดตัวหนึ่งเห็นว่าสวยดี แมวตัวนี้มีสีน้ำตาลเข้ม และมีแต้มเข้มเหมือนกับแมววิเชียรมาศของท่าน จึงนำกลับประเทศอเมริกา และตั้งชื่อว่าวงแมวหรือวงเมา ไม่ทราบที่มาว่าชื่อมาจากไหน เนื่องจากท่านมีพื้นฐานความรู้เรื่องแมวอยู่แล้ว จึงเริ่มทำการค้นคว้าหาความรู้ว่าแมวตัวนี้เป็นแมวสายพันธุ์อะไร เหตุนี้เองจึงเริ่มผสมแมวสายพันธุ์นี้ขึ้น โดยใช้หลักการผสมคือแมวเบอร์มิสเพศเมียจากประเทศพม่าชื่อวงแมว กับแมววิเชียรมาศของไทยเพศผู้ชื่อไทยแมว และได้ลูกแมวมาเป็น และได้ลูกแมวมาหลากหลายสายพันธุ์ และหนึ่งในนั้นเป็นแมวเบอร์มิสสายพันธุ์ใหม่ จึงนำมาผสมกับวิเชียรมาศเรื่อยๆ จนได้แมวตามสายพันธุ์ที่ต้องการ แต่การนำแมวสายพันธุ์นี้จดบันทึกไม่ใช่ตัวท่านเป็นผู้นำไปจด แต่จะเป็นกลุ่มผู้เพาะพันธุ์แมวเหมือนกันที่เห็นความสำคัญของแมวสายพันธุ์นี้ เป็นผู้นำแมวเบอร์มิสไปจดทะเบียนได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม กับสถาบัน ซี เอฟ เอ และสร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักแมวสายพันธุ์นี้เป็นจำนวนมาก รวมถึงชาวอเมริกันและชาวยุโรปที่ที่นิยมเลี้ยงแมวชนิดนี้กันอย่างกว้างขวาง ในช่วงปี หน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สมาคมแมวของสหราชอาณาจักร จี ซี ซี เอฟ ได้สั่งห้ามการลงทะเบียนแมวเบอร์มิสสายพันธุ์ใหม่ที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะรักษาสายพันธุ์ดั้งเดิมไว้ ลักษณะที่เป็นข้อเด่น ขนสั้น สีน้ำตาลเข้มคล้ายสีสนิมหรือสีทองแดง บริเวณส่วนหู ใบหน้า ปลายขา หาง จะมีสีน้ำตาลเข้มกว่าบริเวณลำตัวทั่วๆไป ลักษณะส่วนหัวค่อนข้างกลมและกว้าง หนวดมีสีเหมือนลวดทองแดง หูใหญ่ ในตาของแมวชนิดนี้ จะมีลักษณะเหลืองๆหรือออกสีอำพัน หางยาว ปลายหางแหลมชี้ตรง โคนหางใหญ่และค่อยๆเล็กเรียวกลมไปจนสุดปลายหาง ขายาวเรียวได้สัดส่วนกับลำลำตัว ลักษณะที่เป็นข้อด้อย ขนยาวเกินไป สีอ่อนเกินไป มีแต้มสีขาวปน เช่น ที่บริเวณหน้าอกหรือช่องท้องมีไม่สม่ำเสมอ เช่น มีลายเห็นเป็นทางตามลำตัว โดยเฉพาะตามใบหน้า ขา และหาง ในตาสองสี ในตาสองข้างเป็นคนละสี หรือเป็นสีอื่นๆ ตาเอียง จมูกหัก หูไม่ตั้ง หางสั้นมากเกินไป หางขอด หางงอหงิก หางสะดุด ปลายหางคด ดุเกินไป เลี้ยงลูกไม่ดี บางตัวตาเป็นสีฟ้า บทกวีที่กล่าวถึงแมวศุภลักษณ์หรือเบอร์มิส วิลาศุภลักษณ์ล้ำ วิลาวัณย์ สีดั่งทอง แดงฉัน เพลิดแพร้ว แสงเนตร เฉกแสงพรรณ โนภาพ กันศัพท์โทษแล้ว สิ่งร้ายคืนเกษม สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของแมวเบอร์มิสนะครับ หรือว่าแมวศุภลักษณ์ของเรานั่นเอง คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปของแมวสายพันธุ์ไหนก็รอติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ